นะครับมาถึงแบบฝึกหัดในชุดที่ 16 นะครับแบบฝึกหัดเรื่องส่วนกลับของเศษส่วนนะครับในที่นี้นะครับเราจะต้องมาหาส่วนกลับ นะครับเพื่อที่จะเรียนในเรื่องของการหารเศษส่วนในบทต่อไปนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้เรามารู้จักส่วนกลับของเศษส่วนกันก่อนนะครับ ข้อ 1 โจทย์บอกว่าให้เราเติมคำตอบนะครับทีนี้เติมอะไรนะ โจทย์ถามอะไรเราก็เติมสิ่งนั้นลงไปนะครับ โจทย์ข้อ1นะครับถามว่าส่วนกลับนะครับของเศษ5ส่วน7คืออะไรนะครับส่วนกลับของเศษส่วนก็คือนำเศษส่วนอีกจำนวนหนึ่งนะครับที่ นำมาคูณกับเศษ5ส่วน7แล้วเนี่ยได้ผลคูณเป็น1นะครับ จากบทเรียนเขาบอกว่าส่วนกลับของเศษส่วนก็คือเศษส่วน2จำนวนที่นำมาคูณกันแล้วได้ผลคูณเป็น1นะครับ เนี่ยคูณกันแล้วได้ผลคูณเท่ากับ1นะครับ เช่นข้อ1ครับเศษ5ส่วน7นะลูกเวลาหาส่วนกลับก็ง่ายนิดเดียวกลับส่วนขึ้นมาเป็นเศษ เอาเศษลงไปเป็นส่วนนะครับเขาเรียกส่วนกลับของเศษส่วนเมื่อเรานำ เศษส่วน2จำนวนนี้มาคูณกันต้องได้ผลคูณเท่ากับ1นะครับ ส่วนกลับของเศษ5ส่วน7ก็คือเศษ7ส่วน5เห็นไหม กลับกันเฉยๆเลยนะครับง่ายนิดเดียว เดี๋ยวความจะลองนำมาคูณให้ดูว่าได้ผลคูณเป็น1ไหมนะครับ เศษ5ส่วน7คูณกับเศษ7ส่วน5ใช่ไหมครับเศษ5ส่วน7คือตัวนี้ คูณกับ เศษ7ส่วน5นะได้ผลคูณเท่ากับอะไรนะครับบนคูณบน ก็คือ5คูณ7ใช่ไหม ล่างคูณล่างก็คือ7คูณกับ5ใช่ไหมครับ เราก็จะได้ผลคูณเป็น5คูณ7ได้35ใช่ไหม ตัวส่วนก็คือ7คูณ5ได้35เพราะฉะนั้นตัวเศษกับตัวส่วนหารกัน35คูณ1ได้35ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเศษส่วนจำนวนนี้นะครับจึงมีค่าเท่ากับ1นั่นเองนะครับเพราะว่า35หาร35แล้วได้1นะเพราะฉะนั้นส่วนกลับของเศษส่วนในข้อที่1นะครับใช้ได้นะส่วนกลับของเศษ5ส่วน7คือเศษ7ส่วน5นะครับเพราะฉะนั้นข้อต่อไปนี้เรากลับกันได้เลยนะครับเพราะคูณยังไงผลคูณก็จะได้เป็น1นั่นเองนะครับ ข้อที่2ครับส่วนกลับของ19ความเคยอธิบายแล้วใช่ไหมว่าจำนวนนับใดๆเนี่ย จะมี1เป็นตัวส่วนทุกจำนวน นะครับเพราะว่าจำนวนทุกจำนวนเราสามารถเขียนให้อยู่ในรูปของเศษส่วนได้นะครับโดยที่ตัวส่วนหารตัวเศษได้ลงตัวใช่ไหม ซึ่งผลหารได้เท่ากับจำนวนนับ เพราะว่า 19 จำนวนนี้นะครับมี 1 ซ่อนอยู่เป็นตัวส่วนนะครับ แต่เขาไม่นิยมเขียนนะ เขานิยมเขียนเป็นจำนวนนับ เฉยๆนะครับ ให้เรารู้เองว่าถ้าเจอจำนวนนับมี 1 เป็นตัวส่วนทุกจำนวน นะลูกในที่นี้เป็น เศษ 19 ส่วน 1 ใช่ไหมครับ เราสามารถเติมเพิ่มไปได้นะลูก เพราะฉะนั้นส่วนกลับ ของเศษ 19 ส่วน 1 ก็คือเศษ 1 ส่วน 19 นั่นเองนะครับ ต่อไปข้อ 3 ครับเรามองตาเปล่าได้เลย นะเรามองตาเปล่าได้เลยเพราะว่าส่วนกลับของเศษ1ส่วน 11 ก็คือเศษ 11 ส่วน 1 นะครับหรือ 11 เฉยๆถ้าตอบแบบนี้ก็ไม่ผิดนะครับ ได้เหมือนกันนะลูกตอบได้2แบบนะครับ ข้อ 4 ส่วนกลับของเศษ23ส่วน 12นะครับก็คือเศษ 12 ส่วน 23 นะครับ ข้อต่อไปครับข้อ 5 ส่วนกลับของเศษ4ส่วน 10นะครับตอบได้เลยก็คือเศษ 10 ส่วน 4 นั่นเองนะครับ ข้อ 6 ส่วนกลับของ 50นะครับ50 นี้ก็คือเศษ 50 ส่วน 1 นั่นแหละนะครับเพราะฉะนั้นส่วนกลับของมันตอบได้ทันทีเลยก็คืออะไรครับ เศษ1ส่วน 50 ใช่ไหม ต่อไปส่วนกลับของ เศษ25ส่วน 12นะครับก็คือเศษ 12 ส่วน 25 นะครับต่อไปครับข้อ 8 ส่วนกลับของเศษ1ส่วน 27 นะครับ ก็คืออะไรลูกเศษ1ส่วน 27 ส่วนกลับของมันก็คือเศษ27ส่วน 1 นะครับหรือ เราจะตอบเป็นจำนวนนับก็ได้นะลูกตอบ27เฉยๆก็ไม่ผิดนะครับตอบได้2คำตอบต่อไปข้อ 9 ครับส่วนกลับของจำนวนคละจำนวนนี้2เศษ4ส่วน5นะครับส่วนกลับคืออะไรนะลูกก่อนเราจะมาหาส่วนกลับเราต้องเปลี่ยนจำนวนคละนี้ให้เป็นเศษเกินซะก่อนนะครับ เมื่อเราเจอจำนวนคละนะครับเราก็เปลี่ยนเลยครับตัวกลางคูณตัวล่างบวกตัวบนใช่ไหมครับ2คูณ5ได้10ใช่ไหมครับ10บวกอีก4กลายเป็น14ใช่ไหมลูกเพราะฉะนั้นจำนวนคละจำนวนนี้เมื่อเปลี่ยนให้เป็นเศษเกินแล้วนะครับค่าของมันก็คือ เท่ากับเศษ14ส่วน5ใช่ไหมความเขียนแอบตรงนี้นะ เขียนแอบตรงนี้นะครับ เศษ14ส่วน5เพราะฉะนั้นส่วนกลับของเศษ14ส่วน5ก็คืออะไรครับ เศษ5ส่วน14นะครับ เรียบร้อยข้อ 9 ต่อไปข้อ 10 ครับ ทำเหมือนเดิมเลยเมื่อเจอจำนวนคละเราก็เปลี่ยนจำนวนคละให้เป็นเศษเกินนะครับ4คูณ10 ได้ 40 40 บวกอีก 1 กลายเป็น 41 นะครับเขียนเครื่องหมายเท่ากับด้วย ส่วน 10 นะครับ นั้นส่วนกลับของเศษ 41 ส่วน 10 ก็คือเศษ 10 ส่วน 41 นั่นเองนะครับเขียนก้อนเมฆสีแดงไว้ให้ ใครจะจดตรงนี้จดได้นะครับ เป็นไงครับ เรียบร้อย 10 ข้อ นะทำไวมากเลย มองด้วยตาเปล่าก็ได้นะครับ เพราะถ้าเรารู้ส่วนกลับของเศษส่วนนะครับ เราก็จะทำการหารเศษส่วนได้อย่างง่ายดายในครั้งต่อไป นะครับ โอเค ข้อ 1 ผ่านไปแล้ว ต่อไปข้อที่ 2 ครับ โจทย์ให้เราเติมตัวเลขลงในช่องว่างนะครับ ช่องว่างเยอะแยะเต็มเลยใช่ไหม เราต้องหาตัวเลขเข้ามาใส่นะครับ โดยที่ประโยคสัญลักษณ์เหล่านี้จะต้องเป็นจริงนะครับโอเค สู้ๆ เราจะต้องทำให้ได้นะครับ ความอธิบายก่อนเหมือนเดิมเลยนะครับ ส่วนกลับของเศษส่วนนี้ก็คือเศษส่วน2จำนวนนะครับ ที่นำมาคูณกันแล้วนะ ได้ผลคูณต้องได้เท่ากับ 1 นะครับ ทุกข้อ ที่หนูหามาเนี่ย ทุกตัวเลยต้องคูณกันแล้วได้ 1 ถ้าคูณกันแล้วไม่ได้ 1 แสดงว่าผิดนะครับ แต่ถ้าคูณแล้วได้ 1 แสดงว่า ถูกต้อง นะครับข้อที่ 1 ง่ายๆเลยนะครับทำเหมือนข้อเมื่อกี้เลย เศษ3ส่วน5นะครับ เพราะนั้นเราต้องคูณด้วยส่วนกลับของเศษ3ส่วน5ซึ่งก็คืออะไรครับ เศษ5ส่วน3ใช่ไหม อ้าวเรามาเทสกันดูว่าได้15ไหมนะครับ เพราะว่าตัวนี้ ตัวส่วนนี้มันได้15ไปแล้วไอ้ตัวนี้ก็ต้อง15ด้วยถึงจะหารกันแล้วได้1ใช่ไหม เพราะนั้นบนคูณบนเหมือนเดิมเลยครับ3คูณ5ได้15โอเคเป๊ะๆนะครับเพราะฉะนั้นข้อ1จะได้ลักษณะนี้นะครับ ต่อไปข้อที่2ครับ เรา มาแอบดูก่อนว่าตัวคูณคืออะไร เศษ9ส่วน5ใช่ไหมตัวที่เหลือก็ต้องเศษ5ส่วน9ดิ นะแค่นี้เองแล้วเราก็คูณกันไปนะครับบนคูณบนก็คือ5คูณ9ได้45นะครับ ล่างคูณล่าง9คูณ5ได้45เช่นกันนะครับจึงจะหารกันแล้วได้ผลลัพธ์เป็น1นะครับข้อ2มาถึงข้อ3นะครับ เศษ4ส่วน1ใช่ไหมเมื่อเจอจำนวนนับเฉยๆนะความอธิบายไปเมื่อกี้ ถ้าเจอจำนวนนับที่ไหนนะครับแสดงว่าจำนวนนับจำนวนนั้น มีตัวส่วนเป็น1นะครับเราสามารถเติม1เป็นตัวส่วนได้เลยกันลืมนะลูก ส่วนกลับของเศษ4ส่วน1นะครับก็คือเศษ1ส่วน4นะครับบนคูณบน4คูณ1ได้4ล่างคูณล่าง ก็ได้อะไรเหมือนกัน ได้4เหมือนกันนะครับเพราะนั้นผลหารจึงได้เท่ากับ1เรียบร้อยครับข้อที่3ต่อไปข้อที่4นะครับเศษ1ส่วน25นะครับส่วนกลับของเศษ1ส่วน25คือ25ใช่ไหม ที่จริงมันจะเป็น25ส่วน1ใช่ป่ะความเติมแอบเติมได้นะครับใครจะเติมเหมือนครูอาร์มได้เลยนะครับ เพราะนั้นบนคูณบนก็คือ25คูณกับ1ได้25ล่างคูณล่าง1คูณกับ25ก็ได้อะไรครับ25เท่ากันนะครับจึงมีผลหารเท่ากับ1นั่นเองนะครับ ข้อที่4จบไปนะครับข้อต่อไปครับข้อที่5นะทีนี้มันแปลกตาใช่ไหม อันนี้7อันนี้8นะครับเพราะนั้น8เป็นตัวส่วนของจำนวนนี้ใช่ไหม8ก็ต้องมาโผล่ตรงนี้ด้วย นะเป็นแนวอะไรกัน แนวทะแยงใช่ไหมเพราะนั้นช่องว่างช่องแรกเราก็ต้องเติมเลข8ใช่ไหมครับเพื่อที่จะมาคูณกันแล้วได้ผลลัพธ์เป็น1นะครับ เพราะฉะนั้นตัวอีกตัวหนึ่ง ตัวที่เหลือนี้จะต้องเป็นเลขอะไรครับ เป็นเลข7นะครับ ถ้าใครอยากจะตรวจสอบนี่7ไหม7ตรงนี้ อีกทางหนึ่ง เป็นเลขเดียวกันนะครับเป็นเลข8เพราะนั้นบนคูณบน8คูณ7ได้56ล่างคูณล่าง7คูณ8ก็ต้องได้อะไร56เท่ากันนะครับจึงจะได้ผลลัพธ์เป็น1นะครับ ข้อต่อไปครับ สำหรับข้อที่6นะครับข้อสุดท้ายของเรานะครับ นำตัวเลขมาเติมในช่องว่างนะครับเพราะฉะนั้นโจทย์ให้มาเลขเดียวใช่ไหมคือเลข13ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นวิธีที่ง่ายที่สุดเลยนะครับเราก็ต้องเติมตัวเลขที่คูณกับ13แล้วได้13เท่าเดิมนะจึงจะเป็นตัวเลขที่เป็นส่วนกลับของ13นะครับแต่บังเอิญข้อนี้นะครับคำตอบนักเรียนจะตอบได้หลายคำตอบนะครับไม่ว่าหนูจะเติมเลขอะไรเข้าไปนะครับเลขนี้ แนวทะแยงนี้จะต้องเป็นเลขเดียวกัน นะครับหนูจะเติมเลขอะไรก็ได้เลข5 6 7 8 9ได้หมดเลยนะครับ ขออย่างเดียว แนวทะแยงนี้ต้องเป็นเลขเดียวกัน เพื่อที่เราจะต้องคูณแล้วได้ผลลัพธ์เท่ากันตรงนี้ใช่ไหม แต่ในที่นี้ครูอาร์มจะ เลือกเลขที่ง่ายที่สุดเลยก็คือเลข1นะครับเพราะ1ไปคูณอะไรก็ได้ตัวนั้นนะลูกหนูจะเติมเลขอะไรก็ได้นะครับ เพราะนั้นความเลือกเติมเลข1ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเลข1จะต้องมาปรากฏตรงนี้ด้วย ตามแนวทะแยงใช่ไหมส่วนกลับของเศษ13ส่วน1ก็คือเศษ1ส่วน13นะครับนี่เศษ1ส่วน13นะลูก เท่ากับอะไรครับก็ต้องเป็นตัวบนคูณตัวบนใช่ไหมครับ13คูณ1ได้13ล่างคูณล่าง1คูณ13ได้13นะครับ ผลลัพธ์จึงเท่ากับ1นะครับเพราะว่า13หาร13ได้1นั่นเองนะครับแต่ถ้านักเรียนอยากจะเติมเลขอื่นนะครับเติมได้แต่ตรงนี้2วงเนี้ย ตัวช่องว่าง2ที่นี้จะต้องเป็นเลขเดียวกันนะครับเติมเลขอะไรก็ได้นะแต่ในที่นี้ความเลือกเติมเลข1นะครับ เป็นยังไงบ้างครับกับส่วนกลับของเศษส่วนนะครับไม่ยากเลยนะครับที่เรียนมาเรื่องเศษส่วนเนี้ย เรื่องนี้ง่ายที่สุดแล้วนะครับส่วนกลับของเศษส่วนนะครับ ความหวังว่าจะใช้ประโยชน์จากการเรียนในคาบนี้นะครับส่วนกลับของเศษส่วนในการไปทำแบบฝึกหัดในครั้งหน้านะครับเพราะว่าตั้งแต่แบบฝึกหัดในครั้งหน้าเนี่ย นะจะเป็นเรื่องของการหารเศษส่วนแล้วนะครับจะต้องใช้ส่วนกลับของเศษส่วน นะเอามา เชื่อมโยงกันนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ครูอามก็ต้องลากันไปก่อนแล้วนะครับพบกันใหม่ในแบบฝึกหัดชุดที่17นะครับสำหรับวันนี้ครูอามต้องลากันไปก่อนแล้วนะครับสวัสดีครับ